โพสต์ Facebook ยังไงให้มีเพลงขึ้น วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการโพสต์ใน Facebook นะคะ ซึ่งตอนนี้เขาได้นำฟีเจอร์ใหม่ก็คือสามารถใส่เพลงเข้าไปแล้ว เหมือนในสตอรี่เลยนะคะ สามารถใส่เพลงเข้าไป วิธีการทำนะคะ ก็ลองให้เพื่อนๆไปกดที่คุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ เพื่อเราจะโพสต์อะไรสักอย่างนะคะ จากนั้นเราก็นำรูปภาพหรือวิดีโอเข้ามาก็ได้นะคะ เมื่อเลือกรูปภาพได้แล้วก็กดที่เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มากดตรงแก้ไขค่ะ จากนั้นนะคะให้มาที่ตรงสติกเกอร์ด้านบนตรงนี้ แล้วก็มาเลือกที่เพลงค่ะ ก็จะมีเพลงต่างๆมากมายนะคะ มาให้เราเลือก แล้วก็จะมีหมวดหมู่อยู่ด้านบน ก็คือเช่น มีความสุข รัก วันเกิด เพลงออกกำลังกายประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีเพลงพวกนี้มาให้ แล้วให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะคะว่าเพลงวันสบายตรงนี้เขาจะมีคำว่าเนื้อเพลงอยู่ข้างหลัง ก็คือมันจะสามารถใส่เป็นเนื้อเพลงให้เราด้วยนะคะ เวลาที่เราเอาเพลงนี้ไปใส่เราสามารถกดเลือกให้มันขึ้นเป็นเนื้อเพลงได้ แต่ถ้าอันนี้ไม่มีคำว่าเนื้อเพลงก็คือไม่ได้นะคะ ก็คือจะเป็นเฉพาะโลโก้ เฉพาะแบบรูปเพลงแบบนี้ของเขานะคะ แล้วก็ลองเลือกดู เดี๋ยวจะลองเลือกที่เป็นเนื้อเพลงนะคะ ตอนนี้ก็จะได้เป็นเนื้อเพลงเข้ามาแบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราสามารถที่จะกดเลือกตรงตัว A ตรงนี้ก็ได้นะคะ ว่าจะให้เป็นแสดงในรูปแบบไหน อย่างเช่นตัว A อันที่2ก็คือจะขึ้นทีละบรรทัดนะคะ แล้วก็กดถัดไปก็จะเป็นพวกโลโก้หรือว่าชื่อเพลงนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยตรงนี้ แล้วเราก็สามารถเลือกท่อนที่เราต้องการได้ เราไม่จำเป็นต้องเอาท่อนที่เขากำหนดมาให้นะคะ แล้วก็เลือกเอาท่อนที่เราชอบได้เลย จากนั้นปรับเสร็จเรียบร้อยก็กดเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มาจัดตำแหน่งตามที่เราต้องการนะคะ สามารถเลือกรูปภาพเข้ามาได้อีกนะคะ ก็คือไปที่สติกเกอร์ แล้วก็กดเลือกที่ตรงรูปภาพนะคะ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะเพิ่มรูปภาพหรือว่าเพิ่มสติกเกอร์เข้ามาได้อีกนะคะ หรือว่าเราจะ crop ภาพ ขีดเส้นหรือว่าใส่ตัวหนังสือเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เมื่อตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็กดที่ถัดไปได้เลยค่ะ แล้วก็มาเลือกความเป็นส่วนตัวตรงนี้ได้นะคะว่าเราต้องการที่จะโพสต์เป็นสาธารณะหรือว่าเพื่อน หรือว่าใครต่างๆนะคะ อันนี้เราจะลองกดเฉพาะฉันดูนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นคลิปสอนเฉยๆนะคะ ไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นนะ แล้วก็กดเรียบร้อย แล้วก็เขียนแคปชั่นอะไรก็ได้ค่ะ ในรูปนี้ก็เขียนลงไป จากนั้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็กดโพสต์ได้เลย พอเรากดโพสต์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ลองเข้ามาดูใน Facebook ของเราได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะทำการโพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สังเกตดูตรงนี้ก็คือ เราใช้เพลงอะไรตรงข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเพลงนั้นนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นรูปตัวโน้ตด้วยนะคะ ก็สามารถกดเล่นดูได้นะคะ ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอ ตอนนี้เพื่อนๆไม่ได้ยินเสียงนะคะ เพราะว่าเราได้ปิดเสียงไว้เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะคะ ถ้าสมมุติว่าในเฟซใครที่ตั้งการเล่นวิดีโออัตโนมัติ เวลาที่เขาเลื่อนมาเจอโพสต์นี้ของเรานะคะ เพลงก็จะขึ้นเป็นอัตโนมัติเลยนะคะ ก็ไม่ต้องไปกดตรงวิดีโอเลย ถ้าของใครได้ตั้งไว้สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูได้นะคะ ดีมากๆเลย คลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ